คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
เย้ อยู่ในด่านรถถังนะฮะ ตอนนี้เพิ่มความเร็วเมาส์เป็น 49 นะฮะ โอเค กดชิปเพื่อวิ่งไปข้างหน้านะ1 2 3กำลังจะเริ่มแล้ว
ปฏิบัติการสังหาร
ปฏิบัติการสังหาร สังหาร
วางระเบิดไปแล้ว
ปาไปแล้วปาไปแล้ว
ยัดระเบิดแล้ว สังหารไปหนึ่ง
สังหารไปหนึ่งนะครับ ตกใจปืนลั่นนะครับผม
จัดไปหนึ่งศัตรูถูกโจมสังหารไปหนึ่ง
เอ้ย นี่ นี่ นั่นไง 3-0 เลยฮะพี่น้องฮะ ปรับความเร็วเมาส์เพิ่มขึ้นนะฮะ ลองดูการเล่นว่ามันจะเลื่อนเมาส์เร็วยิ่งกว่านะฮะ
พวกเราสังหารไปหนึ่ง ปะทะ จัดไปหนึ่ง
กำจัดไปหนึ่งนะฮะ
โหลดกระสุนศัตรูกันจม โหลดพวกเราถูกโจมตี
โอ้ย ตายเลยแน่ เฮ้ย พวกเราถูกโจมตี แบบนี้ไม่ดีนะฮะ แบบนี้ไม่ดี ไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผม
วางระเบิดไปแล้วสังหารไปหนึ่งวางระเบิดไปแล้วจัดไปหนึ่ง
นั่นไง
สังหารไปหนึ่ง
นั่นไง
ศัตรู
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ <laughs> ยังไม่เห็นศัตรูเลยฮะ เฮ้ย ขอโทษ ขอโทษ sorry sorry นะฮะผม ยังไม่เห็นศัตรูเลย
ยัดระเบิดแล้วที่กำบัง
อุ้ยระเบิดระเบิดระเบิด อุ้ยเชี่ย
ระเบิดหาที่กำบัง จัดไปหนึ่งระเบิด
อุ้ย โอ้ระเบิดแม่นกันยังยิงเลยนะ เดี๋ยวเราปาบ้างนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรครับแม่งปาระเบิดกันลูกเดียวเลย
วางระเบิดไปแล้ว
เอาแม่ง
วางระเบิดไปแล้ว ศัตรูถูกโจมปะทะ ปะทะ จัดไปหนึ่งโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย พวกเราถูกโจมตีไปหนึ่ง
นี่
ปะทะปะทะ กำจัดไปหนึ่ง พวกเราดับไปแล้วยับพวกเราดับแล้ว จัดไปหนึ่งระวังระเบิดโหลดกระสุนวางระเบิดไปแล้วโจมตี
นี่ โอ้ย <laughs> มันครับพี่น้องครับ มันครับพี่น้องครับ เพียบ ตรงนั้นเพียบเลยครับ
ระวังระเบิด ยัดระเบิดแล้ว
ตรงนั้นเพียบครับ
ยัดระเบิดแล้ว
ตรงนั้นเพียบครับ โอ้ระเบิดไฟระเบิดไฟ
ยัดระเบิดแล้ว วางระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไฟ ระเบิดไฟ อุ้ย โอ้ยโดนแซงนะครับพี่น้องครับสไนนะสไนสายโหดนะครับของฝ่ายเรานะครับผม เยสเค
ระเบิด
โอ้ยเยอะ
ยัดระเบิดแล้ว
ระเบิดมันมาตรงๆเลยฮะตนโอ้ยโดนอีก2 ดอก ตายเป็นรอบสองได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะ
ปะทะศัตรู หายไปหนึ่ง
เฮ้ยเมื่อกี้แวบๆตรงไหนวะ
วางระเบิดไปแล้ว
เอ้ย
โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย
เอ้ย
ระเบิดปะทะศัตรู
อุ้ย อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บนัก
อย่าให้ พวกมันวางระเบิด
อย่าให้พวกมันวางระเบิด
ปะทะศัตรู
ให้มันปามาได้อย่าให้พวกมันวาง
วางระเบิดไปแล้ว ยัดระเบิดแล้ว
ยัดระเบิดแล้ว
ปะทะศัตรู
อุ้ยกี่ตัวไว้ตรงนั้น
ปะทะศัตรู
ไม่ดีนะครับแบบนี้ชีวิตไม่ดีครับ
สังหารไปหนึ่ง
สังหารไปหนึ่ง
ยัดระเบิดแล้ว
ยัดระเบิดไปแล้ว
ระวังระเบิด สังหารไปหนึ่ง
สังหารไปหนึ่งแลกกันคนละหมัดนะครับผม ตอนนี้12ช็อตนะ12ช็อต มีทั้งระเบิดมีทั้งอุ้ย เปลี่ยนปืนไม่ได้ครับไม่มีปืน
กำจัดไปหนึ่ง ปะทะศัตรู สังหารไปหนึ่ง
อุ้ยไม่น่าเดินไปมองด้านนู้นเลยฮะ
ปะทะสังหารไปหนึ่ง ยัดระเบิดแล้ววางระเบิดไปแล้วระเบิดแล้ว ระวังระเบิด ปะทะศัตรูปะทะไปหนึ่งโหลดกระสุนโหลดกระสุน กำจัดไปหนึ่งปะทะศัตรู
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
โอ้ ย ศัตรูทั้งหมดถูกสังหารนะครับ แน่ นั่นไงตายอย่างเยอะอยู่นะครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม